คำถามข้อ ยี่สิบสอง มีอยู่ว่า Quiz Sticker ที่มาพร้อมกับคำตอบที่เป็นตัวเลือกหลายตัวเลือกหรือ multiple choice เนี่ย อยู่ในแอปอะไรเอ่ย multiple choice ถ้าสมมุติว่าครูพูดถึง multiple choice เนี่ย อยากจะให้พวกหนูนะคะนึกถึงคำถามที่มีคำตอบหลาย ๆ ตัวเลือกนะคะ ก็เหมือนเหมือนข้อสอบที่ครูกำลังออกข้อสอบให้หนูนะคะกำลังถามหนูนะตอนนี้เนี่ย มันก็จะมีหลาย ๆ ตัวเลือกใช่ไหมเอ่ย มีกอไก่ขอไข่คอควาย งองู อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าตัวเลือกหลายตัวเลือกนะคะ หรือ multiple choice นั่นเองนะคะ ทีนี้คำถามมีอยู่ว่า quiz sticker ที่มาพร้อมกับคำตอบที่เป็นตัวเลือกหลายตัวเลือกเนี่ยอยู่ในแอปใดนะคะ หนูอาจจะยังอาจจะยังเป็นเรื่องใหม่สำหรับหนูอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะ วันนี้เนี่ยครูก็เลยจะมาลอง test พวกหนูก่อนนะคะ ว่าเรามีใครเคยได้ยินบ้างนะคะ มีใครเคยได้ยินไหมเอ่ย น่าจะไม่มีใช่ไหมคะลูกอ่า ในแอป ไลน์ มีไหม มี quiz sticker ไหมคะ อืม ไม่มีใช่ไหม ใน ไลน์ มันก็จะมี ไลน์ sticker ไหมคะลูก ใช่ปะอ่า ใน TikTok มีไหมคะ อืม ไม่มีใช่ไหม ใน Facebook ยี่ Facebook ยิ่งแล้วใหญ่นะคะ ไม่เคยได้ยินคำว่า quiz quiz sticker เลยนะคะ ทีนี้คำตอบน่าจะเป็นคำตอบข้อไหนเอ่ย อ่า ถูกต้องค่ะ คำตอบมันก็จะเป็นในแอปพลิเคชัน ไอ จี นะคะ Instagram เนี่ย มีตัวคำว่า quiz sticker ใหม่นะคะ ถือว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่เลยก็ว่าได้ของ ไอ จี มันก็มีอยู่มาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะคะ แต่ว่าเราอาจจะยังไม่เคยเล่น เดี๋ยววันไหนนะคะ เดี๋ยวพบกลุ่มครั้งต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะมาสอนพวกเราในเรื่องของคำว่า quiz sticker เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะคำตอบก็คือ ไอ จี